กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่ปิดไปนาน 14 ปี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนีแม่เที่ยวพาทุกคนมาที่ร้านเจ๊จิ๋มอาหารตามสั่งอยู่สี่แยกแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมนูที่เราเลือกทานวันนี้เป็นหอยทอด ผัดไทย ผัดพริกแกงทะเล หอยทอดเราสามารถบอกแม่ค้าได้นะคะ ว่าเราอยากได้แบบกรอบหรือแบบนุ่ม ถ้าแบบกรอบแม่ค้าบอกว่าต้องใช้เวลารอนานนิดนึง เพราะว่าทำคนเดียวค่ะ เมนูอาหารยังมีอีกหลายอย่างนะคะ และที่นี่ก็รับทำข้าวกล่องด้วยค่ะ ถ้าใครไม่อยากรอนานสามารถโทรสั่งก่อนได้แล้วค่อยมารับได้นะคะ และที่นี่ก็ยังมีบริการจัดส่งให้ด้วยค่ะ โทรมาสั่งแล้วสามารถให้ไปส่งได้เลยค่ะ หอยทอดแป้งกรอบๆตามที่เราสั่ง กับเมนูผัดไทยกุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใครสนใจมาทานหรือว่าจะสั่งไปทานที่บ้าน เบอร์โทรเราจะขึ้นที่ท้ายคลิปนะคะ หิวอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหอยทอดผัดไทยให้นึกถึงเจ๊จิ๋มอาหารตามสั่งแก่งหางแมวค่ะ วันนี้หนีแม่เที่ยวกลับก่อนค่ะ คลิปหน้าจะพาไปไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ